ข่าวด่วนครับทุกคน นางเอกสาวสุสายใยร้องไห้หนักมาก หลังจากที่น้องอั่งเปาลำเพลินนะครับได้เซอร์ไพรส์มาลัยพวงโตที่หน้าเวทีครับหลังจากเต้ยลาเสร็จครับเรียกได้ว่าคุณสุสายใยเนี่ยก็ปล่อยโฮเลย แล้วก็ขอบคุณน้องอั่งเปานะครับที่คอย support พี่สุสายใยมาโดยตลอด และยังเผยความรู้สึกด้วยนะครับว่าอั่งเปาลำเพลินนี่แหละเป็นคนที่ชวนมาอยู่ในวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับและอั่งเปาลำเพลินก็ร้องไห้เช่นเดียวกันครับบอกว่าช่วงที่ปิดฤดูกาลปีที่แล้วนะครับตัวเองเนี่ยไม่ได้มาลัยเหมือนกัน แต่เป็นพี่สุสายใยนี่แหละครับที่ให้มาลัยน้ำใจกับน้องตั้ง10,000ครับทุกคนเรียกได้ว่าเป็นคู่พี่น้องที่น่ารักมากๆในวงการหมอลำครับที่คอย support กันตลอดนะครับและคุณอั่งเปาลำเพลินนะครับก็ได้เผยอีกด้วยว่าที่ตนเนี่ยได้มอบมาลัยให้คุณสุสายใยเนี่ยไม่ได้ทำคอนเทนต์แต่อย่างใดครับอยากให้ด้วยใจด้วยใจจริงที่ คุณสุสายใยเนี่ยเคย support น้องมานั่นเองครับทุกคนเห็นแบบนี้แล้วตื้นตันใจนะครับเพราะว่าเป็นในวงการเดียวกันแล้วก็คอยช่วยเหลือ support กันนะครับทุกคนคุณสุสายใยก็เรียกได้ว่าปล่อยโฮกันเลยทีเดียวร้องไห้กันเลยทีเดียวครับนะครับเป็นน้ำตาท่วมจอกันเลยครับก็ขอบคุณคลิปจากของคุณโบวัชระด้วยนะครับจริงๆแล้วเขาไม่ได้อยากจะมาเปิดเผยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าคุณโบเนี่ยก็ได้ไปถ่ายแล้วก็เราก็ได้เห็น moment น่ารักของคนในวงการหมอลำที่ทำให้กันแบบนี้ครับทุกคนนะครับมองแล้วก็มีความสุขไปด้วยนะครับก่อนจากไปคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้คุณสุสายใยด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับคุณสุสายใยก็ยังได้บอกอีกนะครับว่าตนเนี่ยนะครับในช่วงซบเซานะครับก็มีน้องอั่งเปาลำเพลินนี่แหละมาช่วย support นะครับ
พี่ซูมากเลยเนี่ยแต่ไม่เอาล่ะจำได้ว่าตอนนั้นเขาไปกินข้าวคั่วน้ำกันตอนยูโดมโป้จำได้ตอนนั้นไลฟ์สดแล้วก็พาพี่ซูมาไลฟ์สดกับสิพาพี่ซูแนะนำตัวเปิดตัวนะพี่น้องทั้ง YouTube ช่องพี่เปา
โอ้จะสิบ่หยังพออยากให้
บอ อันเขาเรียกว่าพี่เปาน่ะ
อืม
มื้อนี้
ตั้งแต่เดือนที่แล้วเลยพี่เปาก็ให้พี่สุไปใช่ไหม
อืม
มาอะไรน่ะพี่จากการทำ YouTube น่ะพี่เปาก็ให้พี่สุไป
ไม่ใช่น้องเปารวยนะน้องก็ไม่ได้รวยนะ
ไม่รวย
แต่ว่า
อืม
น้องให้เพราะว่าณวันนี้พี่สุรู้ว่า คนที่อยู่เคียงข้างพี่สุแล้วก็รักพี่สุคือ คอย support พี่สุแล้วก็ เบิ่งแย่งเลยตั้งแต่มือตั้งแต่เขามาที่แรกจนตอนทุกมือนี่
อืม เขามา ตั้งแต่ครับเขามาพูดแล้วว่าสันเถาะ
อันนี้คือกำลังใจตัดชุดให้พี่สุสายใยนะ
อืม
พี่สุก็ไม่รู้จะพูดอะไรเลยแบบมันปลื้มใจแห้งเลยว่า ในขณะที่ เรารู้สึกว่าช่วงหนึ่งสุสายใยแบบซบเซามากแต่ว่า พี่พดขายที่ได้พี่สุก็ดูแลน้อง
อืม
พี่ก็ไม่ได้รวยแต่ว่าพี่ก็ดูแลน้องแต่วัน
โอ้
โบ
นี้น้องก็ดูแลพี่
มันเป็นมาจั่งซี้
มือปีวงที่บ่มีมาไล่จากบาทเลย
อืม
พี่สุกับพี่มด พี่สุกับพี่มดน่ะ ให้พี่มาไล่มา10,000
อืม
มือปิดวงบัตรมันมีมาไล่เลย
ปิดวงล่าสุดนี่แม่นบ่
เราไม่ใช่ว่าอวดร่ำอวดรวยแต่ว่าเราให้เพรา
แมน เขาเจ้าให้มา
ซัปพอร์ตกัน
ะใจ
บัดที่นี่
อยากให้น้อง
อันนี้พอบ่ได้ว่าให้มาไล่พี่สุแค่ได้แล้ว
อืม
เดือนที่แล้วปอเฮ็ด YouTube ปอได้มาไล่ปอก็เลยให้พี่สุไปกัน ตั
แล้วมือนี่น้องตัดสุดให้
ดสุดให้ ตัดสุดให้
ก็ถือว่าเป็น
น้องดูแลตั้งแต่เข้ามาตั้งแต่ที่แรก
อืม
จนซุมือนี่
พอสุฟังดูอยู่เด้สุดสายใยเอื่อยนี่ล่ะ
แม่น
คือ
แต่แรกเลยตั้งแต่เข้ามาเนี่ยล่ะ
เราอาจจะไม่ค่อยได้คุยกันแต่ว่าลึกๆแล้วเราก็รักกันรักน้อง
ต่างคน
บ่
รักน้องตลอด
ต่างหน้าที่การงานเนาะ
อัน ช่องปอน่ะปอบ่ได้เฮ็ดคอนเทนต์เลย ถ้าจะเอาหน้านะปอไม่ได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับพวงมาลัยพวงนี้เลย
อืม
แม่นวัดอีหลีปอบ่ได้เฮ็ดพวงมาลัยพวงนี้เลย แต่ปอ
แต่ว่ามือนี้พี่สูที่นาง
ฉันให้ไปสู่บ่ว่าฉันนักเราอีหลี
เพราะว่าน้ำตาไหลเพราะว่าปลื้มภูมิใจ
เพราะว่ามื้อแรกที่เรามาอยู่นี่น่ะคือฉันเป็นคนชวนเรามาอยู่นี่ แม่น
คือคนดูแลเราอ่ะเรารู้สึกได้เลยว่า
แม่น
มีใครบ้างที่จริงใจกับเรารักเราจริงๆแล้วดูแลเราอยู่
อืม
แม่น
เท่าทุกวันนี้ มันมีไม่กี่คนเราจะรู้สึกได้น้องทุกคนเอ้ยรักทุกคนแต่ว่า
อืม
ปอบ่ได้เอาคอนเทนต์เด้
สำหรับไม่เราไม่ได้ทำคอนเทนต์นี่เราออกจากความรู้สึกเลยเรา
ไม่เอาคอนเทนต์ แม่นอันนี้เอาไปให้เลย
แปลว่า
สังเกตได้ว่าช่องอังเปาลำเพลินจะไม่มีถ่าย
เอ้ยมาอยู่กับเปาแยกมาตั้งแต่ตอนแรกก็คือมากับน้อง
ไม่มีถ่ายเลย ใช่ แม่น
แต่มื้อแรกอันเที่ยงนั่นแต่กินข้าวคั่วนำกันมานั่งไลฟ์สดนำกัน
รู้จักน้องบ่รู้จักไผ แล้วก็ น้องจะเป็นคนดูแลตั้งแต่มือแรก support มือแรกทุกอย่าง
บ่มีติดชูติดชูบ่มีติดชู
เท่าซุมือนี่ พี่สุกะ
บ่ได้เอามานำ
จะไปหาติดชูคือแบบ
พี่สุ ก็ดีใจ
ไม่ อันนี้
พี่สุดีใจนะที่
ไม่อันนี้ให้
ทิชชู่ก็บ่ได้เอามานำ
ใช่พี่สุเอาใจแลกใจใจวัดใจดีกว่าว่า
อืม
น้องน่ะฮักเอื้อยเอื้อยฮักน้อง
โบ
แล้วเฮาก็บ่ได้ถีบกันเท่าซุมือนี่ตั้งแต่เป็นวงจนรอด
ฉัน ถามก่อนเบิ่ง จะเอาไปให้เราอยู่เต็นท์เนี่ย
ไม่
ว่าฉันบ่ได้มาเซอร์ไพรส์พอสาเหตุเซอร์ไพรส์คือต้องถ่ายคอนเทนต์บ่
ใช่
อันนี้ไม่ได้ทำอันนี้ไม่
ไม่
อืม
ทำคอนเทนต์อันนี้ก็ให้
แต่อันนี้ก็คือพี่เปาไปให้อยู่เต็นท์เลย
จริงๆ บ่อันนี้เอาไปให้พี่สู
เอาไปให้อยู่เต็นท์เลย
เดี๋ยวอะไรอยู่เต็นท์เลย พอบ่ได้คอนเทนต์ก็คือสัญญากับพี่สูอยู่แล้วว่าพอสิให้
อันนี้คือ support
น้ำพักน้ำแรงน้ำพักน้ำแรงจากที่ปอถ่าย
ใช่
YouTube ทุกวัน
อันนี้ชุดบ่นี่
แมน
อ
ให้พี่สู
ตัดชุดให้
า
คือ
อืม
แต่ว่าดีอย่างหนึ่งชุดพวกนี้มันบ่ค่อยแพงเนาะ
แมน
เป็นเครื่องมือทำมาหากินพร้อมได้ต่อยอดพร้อม
คือ แมนปออยากให้เอื้อยเพราะว่าเอื้อยเป็นนางเอก
อืม
แล้วดอกไม้ที่ประดับหัวน่ะพี่ปอก็ซื้อให้นะ
อืม
แล้วยัง
ใช่ใช่
มีแบบว่าจะซื้อมงกุฎแล้วซื้ออันนี้ให้ด้วย แมน
คือถามว่า เอื้อยเฮ็ดบ่สู้น้องดอก YouTube น่ะ
แมน
เพราะว่าเวลาที่เอื้อยไปกับน้องน่ะมันบ่ตรงกันน้องสิมีโอกาสได้หลายเอื้อยเพราะว่าน้องไปนำวง
แมน
เอื้อยไปต่างหากแล้วบางมื้อเอื้อยก็ขับรถแฟนเพลงคือสิเข้าใจอยู่ว่าเอื้อยขับรถยามมื้อเว็นแล้วเอื้อยบ่ได้นอนพอเอื้อยนอนปั๊บเอื้อยก็เข้าฮอดหลังเวทีปั๊บเอื้อยก็เฮ็ดงานเลยแต่งหน้าขึ้นเวทีเลยแต่ว่า
เข้าใจอยู่นะอืม
มื้อนี้น้องเซอร์ไพรส์เอื้อยนี่เอื้อยบ่คิดบ่ฝันเลยว่าน้องสิเซอร์ไพรส์เอื้อยแบบเอื้อยขอบคุณหลายๆ
บอ ไม่คอนเทนต์แน่นอนเพราะว่าปอไม่ได้ถ่ายเลยช่องปอน่ะ
เพราะว่าน้องเคยพูด ตั้งแต่ที่แรกว่าจะตัดชุดให้เอื้อย
อืม
แต่ยอมรับเลยว่าอังเปาเป็นคนมีสัจจะมากสัจจะในคำพูด แล้วก็ สิ่งที่ได้เว้าไปก็คือน้องเฮ็ดอีหลี ซึ่งเอื้อยก็ภูมิใจว่า น้องบ่ถิ่มกูกูก็ฮักน้องน้องก็ฮักกูตั้งแต่มาตั้งแต่ที่แรกว่าภาษาชาวบ้านเนาะ
อืม อืม
เอื้อยก็รู้สึกว่าเป็นหยังเอื้อยจังไห้ก็มื้อนี้ล่ะเอื้อยไห้เพราะว่าหยังเพราะว่าคนที่รักเรา เราก็ รู้เราก็ดูออกว่าเออน้องเขารักเราจริงๆอย่างนี้นะ
อืม
อีหลี
ว่าปอบ่ได้เฮ็ดคอนเทนต์เพราะว่า
ก็เลยได้ไห้ใส่กัน
ปอบ่ได้ตั้งใจ
เพราะว่าเอื้อยเชื่อว่าทุกคนต้อง
เพราะช่องปอบ่ได้ถ่ายอยู่แล้ว
ถามอยู่แล้วว่ามาลัยพวงนี้มันไปยังไงมายังไง
อืม
ทำไมอังเปาลำเพลิน Official
สองรอบแล้วว่าแม่รอบนี้รอบเดียว
ถึงให้ต้องพิสูจน์สองรอบแล้ว
รอบ
น้ำพัก
ดูแล
หน้าก็เฮ็ด
น้ำแรงน้อง
กันเนาะ
รอบ
ซุมเฮาบ่ค่อยสงสัยดอกเพราะเฮารู้จักดีผู้ที่สงสัยก็สิแบบในโลกออนไลน์เนี่ยล่ะสิสงสัย
แม่นครับ มาวัดอาจจะรู้อยู่ดอกพอเป็นคนแบบไหน
เออ เราน่ะเรารู้กัน
แม่น
เอื้อยก็รู้
ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วว่า
แม่เนาะ
เอื้อยก็รู้ว่าน้อง
แม่งสิรู้จักกันคักตัวนี่อยู่นำกันมาบ่แม่น
เออ
บ่แม่นเว้นคราวเดียวอยู่นำกันโดน
เอื้อยก็รู้ว่าน้องเป็นนิสัยยังไง น้องนิสัยดี
เอามานั่งไลฟ์สดนำเนาะตะกี้เนาะไปนั่ง
จริงใจ แค่คำเว้า
ช่วงมาแมวล่าตะกี้
ดีใจยินดีกับพี่สุด้วย แต่มีแต่เฮาล่ะเบิ่งแยงกันเนาะ เพราะว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังก็ได้ดูแลกัน
เฮากับแม่เฮากับเบิ่งแยงกันไปจั่งซี้ล่ะ
บ่แม่น ได้เอื้อยกับเป็นนางเอกล่ะปอก็เลยอยากพี่ปอก็เลยอยากดูแลพี่ตู่แค่นั้นแหละอยากเป็นโค้ช
อืม
ก็เป็นนางเอกก็เบิ่งได้แล้วจ้า
น้องโค้ช
<laughs>
เบิ่งได้คือเก่านั่นล่ะจ้า
เออ
ฮักเด้อ
อืม
หักแพงแบ่งปัน
ฮักแพง
อีกหนึ่งบทบาทหน้าที่เนาะบนเวที
เอาง่ายๆว่า
ใช่
พี่วัดเนี่ยพี่ปอก็ชวนมาอยู่ด้วยนะ เนี่ยจริงๆเนี่ยก็ชวนมาเธอมา
ไปไหนไปไหน
พี่เปาเอาซื่อซะ
อยู่กับ เออ
เราเป็นคนที่มาอยู่ตั้งแต่รุ่นบุกเบิก
ใช่
แม่นบ่าวเปามาอยู่ก่อนวัดอีก
ตั้งแต่นั้นแล้ว ดึงคนนั้นชวนคนนี้
ไม่พี่วัดเนี่ย
อ๋อ
เออ
ก็อยู่ตั้งแต่บางปลานะบอกว่าพี่วัดมาอยู่ด้วยกัน พี่วัดเนี่ยมาอยู่มาตั้งแต่
ดึงผู้นั้นส่วนผู้นี้เนาะมาอยู่นำเดี๋ยวมาอยู่
แต่ท่านได้มาอยากก็เลยบ่รู้จัก
ชุดแรกชุดแรกที่วัดไส้ขึ้นสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับชุดอ่างเปาได้เลย
แม่นบ่
น้ำบ่กี่ทีแหม่
แม น
พี่เปาแกเป็นคนไม่
เปาเนี่ยหาชุดให้หาอัน
นั่นเป็นคนบ่กี่ที
อิหยังก็
อังเปานิสัยแบบ
หัวม่อน
เวลาไปยืมหยังยืมไว้นี่น่ะ
นี้เลย
รู้ว่า
พี่เปามีอันนั้นนี่บ่นั่นก็สิ
ช่องแรกอะ
ถ้ามีเราก็ให้ยืมเลยเด้
โดนดราม่ามา
นิสัยแบบนี้เลย
ถ้าได้ถ้าอันนั้นอันนี้เอา
ว่าหนูน่ะ
ชุดเขียวพี่
จริงๆ
ดราม่านะ
สุหนูน่ะ ชุดพี่สุชุดเขียวนะแม่
เมื่อนั้นพา
บ่ทวงเงินจักบาทเด้
บัดหัวพี่เปาเราค้นหาให้
ขอบคุณแม่ขอบคุณพ่อที่ว่า
อันนั้นมีกัน
เอาไปใส่
แก่
ยืมกันเนาะ
เลย
ตังแก่ตังตอนพี่เป่านะ
บ่ได้ว่ากัน เฮานี่เฮาเข้าใจกันอยู่แล้วว่าคนเฮานี่มันบ่ได้ว่าสิมีหรือบ่มีตลอดคนเฮามันต้องเข้าใจกัน
อืม
ที่สุดแล้วที่สุดแล้วแม่จริงอ่ะพอหยุด
ไง
เห็นบ่
แต่ให้ซื่อๆก็ให้แหม
ก็รู้ว่า พอเป็นยังไง
อืม
สิให้นะแม่
ภาษาน้องเอาไปใส่ซ้ำนี่เป็นหยัง บ่ท่วงบ่ท่วงบ่เว้าบ่หยัง
อืม แต่ถ้ามาหากินเนาะเอาเขามาที่แรกไผบ่มีอะมันคือเห็นต่อมื้อแรก
แล้วแต่น้องแล้วแต่ใช่ใช่ทำมาหากินไม่ ใช่ใช่
คนบ่มีมันบ่มีอีหลีนี่คือเฮานี่โอ้ยบ่
แม่น
มันใหม่หรือได้พี่
คือกัน
ใหม่มาก
คือกันมาที่แรกเป็นคือกันเบิดบ่มีไผ
แต่ว่าก็เลยว่าเออ
ยืนมื้อนี้จนอันนี้ดอก
ให้น้องไปใส่
อืม
คือว่า แก่ตัง
เบิ่งแต่เล่าอันเบิ่งพิมพ์
แก่ตังแค่หนู
มื้อแรกเขามา
เขาให้เขาเบิด
พ่อ
บ่คิดว่าสิมีส่ำนี้เด้อแต่ผู้ใดก็ได้
ให้ยืมใส่บ่ทวงบ่หยัง พี่เปาน่ะ
แม่นแม่น
ชุดหมอพระเอกน่ะ
ก็
มีมาหลายหมื่นมาหลายแสนมันบ่
ผู้อยู่นำกันตั้งแต่ปูแต่ปูแต่
หนูได้ยินอยู่
แรกเริ่ม
ช่องเวลาพออะไรสด
พ่อตาม
หนูจะมีดราม่าตลอดที่ว่าหนูอันยังก็แล้วแต่
อืม
อย่าไปใส่ใจปานนั้น
อย่าไปใส่ใจ แต่หนูน่ะขอบคุณพ่อขอบคุณแม่ที่แบบแก่ตังแทนหนูเด้อ หนูไม่ได้เป็นแบบนั้นหรอก พ่อแม่กับแม่จะรู้ดี
ไม่เคยว่าอังเปา
เมียน เมียน
ครับพี่น้อง
สำหรับ YouTube ช่องนี้เกิดขึ้นได้ด้วยอังเปาเป็นแรงบันดาลใจ
เมียน เมียน หนู
มันเป็นรุ่นแรกรุ่น
บ่เคย
เริ่มให้
หนูก็อยู่พ่อหนูหนูก็เฮ็ดพ่อหนูหนูก็อยู่
น้องๆให้ทุกคนเลยเด้
สร้างสาวน้อยพ่อหนู
ตั้งแต่ตอนยังไม่มีลำเพลิน Official บ่ได้ไอ้เปานี่
เออนี่แหละคนที่ก่อสร้าง
เนาะ
แรงบันดาล
เจ้าตั้งแต่บ่ทันได้มีลำเพลิน Official พุ่นเนาะ
แม่น
ตั้งแต่ก่อนตะกี้เนาะ
ง่ายไหมจู
นี่ก็พากว่าดราม่าอีกแล้วโอ้
เออนี่ล่ะ ฮักกันมันเดินทางมาฮอดพี่แล้ว
ใครจะว่าอะไรก็แล้วแต่ก็คือคนในองค์กรของ
หนูก็ชวนพี่บัตรมาอยู่ที่นี่นะ
มันให้ด้วยความ
เรา
ว่าไม่อยู่น้ำกัน
มันให้ด้วยความจริงใจเด้มันบ่ได้ให้เสแสร้งเด้
อืม
บ่เคยลืมบุญ
บอ
แล้วทุกคนก็ถาม
คุณมาเดีย
ไม่
มาไล่พวกนี้ก็คือแบบมันมีที่ไปที่มาเด้
ชุดแรกที่ใส่บนเวทีสาวน้อยกับชุดอ่างเปานี่
มันบ่แม่นว่าเฮาให้
ถ้าบ่อื่นก็บ่มีเลย
นั่นเป็นคนบ่ขี้ถี่
เนาะต้นหน่อยเขาจะบอกค่อย
มีนั่นมีนี่ว่า
อันนี้คือแรงบันดาลใจนี่คือ
แต่บอกว่าแต่ถาม
บ่พอ
เพื่อยูทูบไปก่อนแม่นว่าแม่
คนแหละ
จุดเอ่ยหัวม่อนเอ่ยอย่างนี้คนมากคนอยู่ว่าค่อยกันยืมมันได้เด้
ฉันน้อยใจน้อยใจว่าความมีน้อยใจของฉันน่ะคืออย่างคือดาวมาว่าฉันอิจฉาคนอื่น
ยินดีกับพี่สวยแล้วก็ ภูมิใจในพี่เปานะครับมื้อนี้
ฉันก็เลยงงว่า
เอาเฮาบ่ได้เป็นสังสิไปซ่า
ฉันอิจฉาตรงไหนอ่ะ
เพิ่นบ่ได้มาเห็นมาฮู้นำเฮาเนาะ
แม่น
โอ้ไปแซ่บต้นหลายไป
โอ้แต่เอื้อยก็ยังเตือน
ผู้เฮานี่อยู่นำกันมันฮู้กันนี่นี่ซุ่ม
แม่น ฉันอิจฉาตรงไหนอ่ะ
อืม
ฉันเลยน้อยใจว่าฉันอิจฉาตรงไหนฉันบกพร่องตรงไหน
เราเธอไม่ได้บกพร่องเธอ
แค่นั้นแหละ
เออบ่เป็นหยังดอก
ดีที่สุดแล้ว
แม่น
เพิ่นบ่เห็นบ่ฮู้นำเฮา
สายตาของพี่เธอเป็นคนดีที่สุด
นั่นแหละ
<laughs> เอาพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตเก็บของก่อนเพิ่นสิม้างเต็นท์โบแล้วตอนนี้ครับ ขออนุญาตนะครับพี่น้องบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องไปจนจบนะครับเพราะว่าเพิ่นม้างเต็นท์โบแล้วขอบคุณทุกการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ